MX-VALOR นี่มีนิยามนี่ครับ
ฟันเฟืองแห่งพลังเขาออกแบบดีไซน์เหมือนบิดล็อกว่า
อ่า ให้ความดุดันแล้วก็สวยงาม
ใช่ใช่เป็นสไตล์ออฟโรด
ถ้าเราเอาไปใส่กับ อาร์ ที ศูนย์เจ็ด มันจะพอไปได้ไหมครับ
อาร์ ที ศูนย์เจ็ด เนี่ย แต่ดอกเขาเป็น เอ ที นะ แล้วเป็นลายทหารเห็นไหม
ลายกาโม่สมรรถนะยางนี้วิ่งวิ่งทางไหนดีครับ
ก็ทั้งปูนทั้งดิน แต่เน้นเน้นว่าแบบว่า all terrain อะ
อื
สาย all terrain อะชื่อว่า
ม
all terrain แล้วอะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
วันนี้เรามาทำอะไรกันพี่ต้น
วันนี้เราเอาล้อ MX-VALOR ครับมา unbox กันนอกสถานที่
ก็เดี๋ยวแกะเลยดีกว่าผมว่าไม่ต้องเสียเวลา
ได้ได้จะได้ไม่เสียเวลา MX-VALOR นี่มีนิยามนี่ครับ
ฟันเฟืองแห่งพลัง เขาออกแบบดีไซน์เหมือนบิดล็อกว่า
อ่า ให้ความดุดันแล้วก็สวยงาม
ใช่ใช่เป็นสไตล์ออฟโรด
มันมีกี่สีนะครับคุณเปา
ตัวนี้จะมีสองสีครับ มีสีดำกับสีเงินแล้วก็ดำตรงฟันเฟือง
นี่ครับข้างในมันเป็นสี จี แอล แต่รอบนอกตรงฟันเฟืองจะเป็นสี
เออ
เอ็ม เค เขาก็เลยเรียกเป็น จี แอล เอ็ม เค อันนี้ที่เราเอามา unbox ก็คือขอบ สิบแปดนี่
ออฟสิบสองครับ
แล้วนอกจากขอบ สิบแปด มีไซส์อื่นไหมครับคุณเปา
ยี่สิบกว้างเก้าเหมือนกันออฟสิบสองเหมือนกัน
ขอบสิบสองเหมือนกันสีก็เหมือนกัน
ใช่ครับ เหมือนกันพี่ เออพี่วันนี้เดี๋ยวผมขอพูดถึงแม็กโหลดหน่อย
จริงๆคนบ้านเราไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่อง
อ่า
max load ของล้อเท่าไหร่นะครับจริงๆ max load มีความสำคัญมากในการในการบรรทุกของ
หลังแม็กเนี่ยมันจะมีเขียนว่าแม็กโหลด
เราอย่างตรงนี้เป็น max load เก้าร้อยห้าสิบต่อวง
ใช่ครับ ก็คูณไปง่ายๆคูณสี่
ก็เกือบสี่ตัน
ใช่ ซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญเลยขนาดรถตัวเปล่าอ่ะ มันก็หนักประมาณตันเกือบสองตันแล้ว นี่คุณยังไม่มีสัมภาระต่างประเทศอ่ะ เขาพูดถึงแบบว่าซีเรียสกันมากเลยนะ อย่างประเทศออสเตรเลียเนี่ย max load เขาอ่ะเกือบเทียบ
อ่า พวกพวกนั้นเขาสายแคมป์ทั้งประเทศเลยนี่
ถูก max load เขาอาจจะมากกว่าเราเกือบเท่าหนึ่งเลยนะ
อย่างล้อออฟโรดทรงเนี้ยสามารถใส่กับรถอะไรได้บ้างครับ
รีโวฟอร์จูเนอร์เอเวอเรสต์เนี่ย
สายแคมป์
ใช่
แล้วถ้าอย่างเราเอาไปใส่กับพวก พี พี วี เอส ยู วี มันจะเข้าไหมครับ
ได้หมดพี่ได้ได้ยิ่งตัวเนี้ยถ้าใส่ยกสักสองนิ้วนะ ยางสามสามอ่ะอร่อยเลย
หล่อเลย
ใช่ครับ
ลุยได้ทุกที่แล้วพูดถึงพูดถึงยางสามสามนี่ต้องของยี่ห้ออะไรเลยฮะตอนนี้ที่มาแรงที่สุด
ใช่ อาร์ ที เอ็กซ์ เลยครับ
<laughs>
โอ้โหพี่สามสามนิ้วยางนิ้วเบอร์นิ้วยังไงต้อง
ตอนตอนนี้ต้อง อาร์ ดี เอ็กซ์
ใช่
ถ้าเราเอาไปใส่กับ อาร์ ที ศูนย์เจ็ด มันจะพอไปได้ไหมครับถ้าเราจะวิ่งสายเข้าป่าเข้าแคมป์อะไรพวกนี้หรือว่าวิ่งเข้าสวน
ผมว่ามันอยู่ที่การเลือกใช้ยางมันเป็นสองประเภท พูดง่ายๆก็ เอ ที กับ อาร์ ที ถ้าถนนดำใช้เยอะก็เป็น เอ ที
โอเค
แต่ถ้าเน้นลุยเน้นอะไรไปแบบเข้าป่าเข้าเขาลุยๆหน่อยก็เป็น อาร์ ที
ครับ
เอ ที กับ อาร์ ที นะครับ ไม่เหมือนกันนะ
จำไว้ให้แม่นนะครับ
ไหนๆก็มาออฟโรดแล้วผมขอฝากยางตัวหนึ่งเป็น อาร์ ที ศูนย์เจ็ด
ที่เรามาโชว์วันนี้คือไซส์
สองหกห้าหกสิบสิบแปดครับ ไซส์มาตรฐานแล้ว
อ่า
ถ้าขอบยี่สิบก็เป็นสองหกห้าห้าสิบยี่สิบ
สายยอดฮิตเนาะ
ใช่ครับ อาร์ ที ศูนย์เจ็ด เนี่ย แต่ดอกเขาเป็น เอ ที นะ แล้วเป็นลายทหารเห็นไหม
ลายกาโม่ สมรรถนะยางนี้วิ่งวิ่งทางไหนดีครับ
ก็ทั้งปูนทั้งดิน แต่เน้นเน้นว่าแบบว่า all terrain อะ
อื
สาย all terrain อะชื่อว่า
ม
all terrain แล้วว่าต้นยาง อาร์ ที ศูนย์เจ็ด มีกี่ไซส์ครับ
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดยี่สิบ
มีการรับประกันไงบ้างพี่
หลังจากเราซื้อยางไปแล้วนะครับ ทางร้านจะให้เราลงทะเบียนการรับประกันกับทาง Lenso บาดบวงแตกตำเคลมฟรี หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเปลี่ยนเส้นใหม่ให้เลยนะครับ ฝากกันไว้ครับ ยางดีๆ มีคุณภาพ
อาร์ ที ศูนย์เจ็ด ครับ